โอ้ยคือเก่งแท้เนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลุงเคนจ้า คุณลุงคะลุกขึ้นหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ โอ้เอาหอมไหมลูกบ่ลูก
นาริตาสวัสดีค่ะก่อนลูก
มันชุด
โอ้ข้างหลาบ่ลูก
มันชุด
โอ้ชุดชุดชุดหลาบ่ลูก
เอาชุดใครคะ
ชุดสวย
มันชุด เราชุดมา
ชุดใครอ่ะ
ไม่ลูกมึงดูว่าชุดใครดู
ค่ะ
ไม่
ชุดสวย
มันโดนชุด
โอ้ชุดสวย
มีสายด่วนจากแพรวพาให้ไปรับนาริตามาหนึ่งชั่วโมงวาซาน นาริตามาอยู่กับป้าหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วค่ะ
มาให้เมื่อลูกให้นอนนี่
ลุงมาให้นอนหนึ่งโหลดวาซานมาลุงให้เมื่อยมาลุง
แต่นอนนี่ละมึง มาให้เมื่อดัง เอ้ยมาให้เมื่อดังมาให้เมื่อดัง เอ็งลูกอะไรอย่างอะไรอย่างโอ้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 
ไปลุง
โอ้ยเก่งจังเลย เอาหน่ะ เหี่ยว กินเลย นี่หนู แค่ดังบ้า
ให้หยังลูก หืม
เช้าหลินโซฟา
นาริตะอยู่ลุงมานางเข้ามานั่น
นั่ง
จ้ะ นั่ง
เป๋า
หัวเป๋าไม่ลุงไหวนะลูกให้ลุงไหวเนาะ
บัง
ลุงไหวเนาะลุงไหวเนาะอ่าไหวเนาะ
ลุง
ไหว
คุณลุง
โอ้ใส่ชุดสบายสบายขึ้นลุงกัน เอ๊ะหนาวเนี่ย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 ไปยังไหวนะยังไหว
บริยานยังเด้อเด้อ
อ่ะลองมึงดูลุงอยู่นี่อยู่ขึ้นไปมึงดู
ปุ่น ปุ่น
ฮะ
ปุ่น
เปิ้นใส่โอ๊ยลุงลุงยุ่งยุ่งลุงยุ่ง
เออเอออย่าเล่นลูกไปพุ่นไปไปพี่ไปพี่ไปไปพุ่นไป
ปุ่น
โอ้ไปพุ่น โอ้ยคนสวย
คนสวยไปรับมาด่วน
นั่นนะพ่อลูกอยู่บ่มาแล้ว นั่นนะพ่อลูกมาแล้ว
นอนกับใครคะ
ขึ้น
ฮะ
นั่นลุงเนาะ
ขึ้น
นั่นลุงเนาะ
ขึ้น
นอนพูนเพิ่นว่านั่น
เออนั่นพวน
นอนขึ้น
ให้ลุงจุบนะจุบนะ
นอนขึ้น
จุบลุงนี้
นอนขึ้น
เออ
นอนขึ้น
โอ้นั่นโอ้ลุงขึ้นโอ้ลุงขึ้นลุงขึ้นเอาลุงขึ้นขึ้น
เอาลุงคืนให้ลุงคืนโอ้ยลุงกับบ่ฮู้เรื่องร้านบ่ยังก็ได้
ถึงกันนั้น
นอนอย่างเดียวลุงเจ้าน่ะ
ลุงขึ้นลุงขึ้นว่าลุงมา ลุงขึ้นเหรอ
อันนั้นเออเออ โกนโกน
ลุงขึ้นเลยนะ เก่งเว้ยขึ้นเองอะไรได้วะ
เอากระดาษเปียกถือมาอยู่ในรถสมอหรือว่าลงรถสมอ
ยังโดด มาหาลุงวะ
อืมเช้าเลย
เออเออ
เช้าแล้ว
เออ เออย้ำมาย้ำมาหาลุง
แบ่ง
จ้า
แบ่ง แบ่ง
จ้า
แบ่งใช้
จ้า
แบ่งสวย
เออคนสวย
นอนนอนแบ่ง สวย
เนี่ยบอกอย่างนั้นหรอ
น้องสวยเปียง
ไผสวยนะลูก
อ่าดูหน่อยดูหน่อยคนสวยนาริตะคนสวย
ยังไม่ใช่
โอ้นาริตะคนสวย
เออนาริตะคนสว้
โอ ยได้ยินว่าแป้งคนสวย
ย โอ้เก่งจังเลยลงกันเลย
น้ำมันเป็นโล
ฮะ
โล
โต
เออ
โลโล
โอ้ยคนทาแป้งคนสวย
โล
โอ้ทา
โอ้ทา
โล
แป้งคนสวย
แป้ง
โลโล
โอ้ย
เห็นว่าคนทาแป้งยังไง
เป็น
เออแป้งอะเอาเต้นมาเต้นดึงดึก
เป็นนั่นแค่
อะเต้นเต้นดึงดึกเออ ไปดูคุณลุงที่คุณลุงทำอะไร
ดึงดึง ดึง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 
โอเค จังไรจังไรแพ้วผ้ากับมาเอาดอก
แป้งคนสวย หนูแป้งคนสวย
โอ้มาถามหาแป้ง
หนูก็จะทาแป้ง
ผุนแป้งอีกคนลุง
เอาทาแป้งให้ลุงลูกมา
ทาแป้งให้คุณลุงหน่อยสิ
มาทาครีมให้พ่อลุงหน่อยเด้อทาแป้งให้พ่อลุงเนี่ย
กิน กิน
ทาแป้งให้พ่อลุงเนี่ย
ลุงลุงลุง
โอ้โห โอ้โห
เอาขึ้นเองขึ้นเองขึ้นได้ปะ
เก่งครับ
เก่งเนาะ
หนัง
นั่งให้ป้านั่งด้วยนะคะ
ก็หนังขอ
ฮะ
หนังขอ
ขอนั่งด้วยนะคะขอ ลุงลุงลุงมันจะตกปังมาลุง รู้ไปจะอยู่อย่างข้างนอกนี่แต่
ไป
เอา
ไป
โอ้ยให้ป้านั่งนะแม่
ลูกกินมองก็นั่ง
โอ้ย ไรป่าหนี ลุงไปลุงไปหาเขา
จ้า นี่ลูกไหนไหนไหน
ลุงลุงเจ็บ
ลุงเจ็บเป่าให้ลุงสิ
ไอ้หยังโอ้ลุงเจ็บแล้วลุงเจ็บแล้ว
โอ้ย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 
โอ้โหโอ้ขึ้นก็มีแล้วนะผม อุ้ย
โอ้ยคือลุง ลุงเจ็บ
หอมเนี่ย หอมเนี่ย ใส่ลุงเปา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 มา
เจ็บ
เป่าเท้าสิ
โอ้เจ็บลุงเปาลุงเปา ไป
เป่าเท้าสิ
ไปลุงเปามาลูกมา โอ้ย เก่งจังเลย
โอ้ย
เจ็บ
เจ็บไหมคะ
ลุงเปามาลุงเปามา
เจ๊
บังลุงเปาให้บังลุงเปาให้เจ็บไหนเจ็บไหน
เจ็บเหรอคะ เจ็บ
เพียง
นี่อะไร
หนาไหม
หายแล้ว
ดึงดึด
ตก
ตก
มีเจ็บ
อืมมันเจ็บ
ขา
ขาเจ็บขาตรงไหนคะ
ฉีด ฉีดตุ้มตุ้ม
เออตุ้มตุ้ม
ตุ้มตุ้มเลย
อืมตกตุ้มมาลง
ตุ้ม
อืม
เป๊ะ
โอ้โห
เป๊ะ
เตะขามาลูก
เป๊ะมา
เอาเตะขามากันดู โอ้ยโอ้ย
ไม่พ่อลูกกอดได้ไหมหรือวะ ไม่พ่อลูกกอดนะ ไม่พ่อลูกกอดนะพ่อลูกกอดเนี่ย ไม่พ่อลูกกอดนะห่วย
โอ้ยเริ่มตึงโอ้
โอ้เก่งจังเลย
ย
เจ็บ
เจ็บ
เจ็บ ไม้เจ็บ
อุ้ย
เจ็บ
ไม้เจ็บ
เจ็บตรงไหนอะ
ไม้เจ็บ
เจ็บ
เจ็บตรงไหนคะ
เดี๋ยวพ่อลุงเป่าให้
อ่ะลุงมาเป่าค่ะลุงมาเป่า
พ่อลุงเป่าให้บ้าง
เจ้าหญิง
เป่าให้พ่อลุงเป่าให้
อยาก
เจ็บตรงไหนให้ลุงเป่าให้
มาลุงเป่าให้มาลุงมาโอ้มองนี่บ่บ้ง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 เพียงเพียง
หัว
เอาเป่าค่ะลุงเป่า
เพียงหายแล้วเออเป่าเพียง
เบาหัว
โอ้หัวหัวเหอะ
ตำ
ไป โอ้
มาเด้อ
ย
มาเด้อให้ลุงเป่าให้เด้อ ไม่ลุงเป่าให้มาลุงไหม ป้าขับไปตุ่นครับพวกตัว
ไปไหมลุง
อืม
ไปไหม ทูจ้า
ช่วย
เพียง เย่
เรียวเรียว
หาลุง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 ตึ้งตึ้ง ตึ้ง
หัว
ตึ้ง นาริตะแล้วนาริตะแล้ว
อืม
นาริตะไม่เห็นลุงอืม
เมื่อลุงหาย นาริตาลุงหายไปไหนคะ หลีลุงแล้วบ่เนี่ย
สอง
สาม สี่ ห้า
ฉันเห็น
ไหนลุงไปไหน
เอ็ด
ลุงแอบไหนลุงนะ
นี่นังเจอ เจอ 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 ก็
จ้า ให้ลุงหอมเลยลูกหอมเลย จุบลุงนะ
แอบ
เอ็ดมา
มันสีแอบเพื่อนว่านะ
เอ็ด
จ้า
เอ็ดแม่
ไม่เหรอ ไม่เหรอ อ่ะเอฟ นาริตะหายไปไหน
นาริตะอยู่ไหน อยู่นี่จ้า
นาริตะไปไหนนาริตะไปไหนนาริตะไปไหน
ต่ำ
ตั้ม หายไปไหนนาริตะไปไหน จ้า
เฮ้ย นาริตะเสียเอา
ไปไหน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 
โอ้ยลูกมันกระไดอึดเสีย
ไปไหนโอ้ยโอ้ยหล่าเขาตกใจ
ลุงทำอะไรอ่ะ
ใส่
ตกใจตรงไหนคะ
ใจ
ใส่ กว่า
กลัวไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวเออไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรค่ะลูกโอ้ไม่เป็นไร
นาริตะนะ เอ อ
นาริตาเก่งมากค่ะ
นาริตะนาริตะนาริตะนะ นาริตะ
เห็น เจ๊
ลุงหาย
เจ๊
ไหนดูซิ
จะ น้อยใหญ่ใหญ่ แอบโอ้ยแต่ยังแอบอีก
แอบเขาก็ให้อีกบาดิ
แอบอีกแอบอีกบ่ลูกแอบอีกบ่ กินหม่ำบ่กินหม่ำบ่กินอะไรกินอะไรกินหม่ำบ่ลูก
ไม่เทมาเลยลูกจะไป
กินหม่ำบ่มา กินบ่หม่ำ
ไปลูกไปเทมาก่อนไป
เนี่ย
หืม
คนนับเหรียญลูกลี
อืม ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไปจากไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้าจากนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าแจ๋วน้องนาริตะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย